เวลาเราโดนกระแทกจนเกิดรอยฟกช้ำขึ้นมาเนี่ย เคยสงสัยไหมครับว่าตกลงแล้วเราควรจะประคบร้อน หรือว่าประคบเย็นก่อนกันแน่ เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆที่หลายคนยังเข้าใจผิดกันอยู่เลยนะครับ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องนี้กันแบบชัดๆเลย โดยจะขอเริ่มจากสถานการณ์จริงที่น่าตกใจเรื่องหนึ่ง เพื่อให้เห็นภาพเลยว่าทำไมการปฐมพยาบาลที่ถูกวิธีถึงสำคัญมากๆ
นี่คือข้อความจากชาวข่าวหนึ่งครับ ซึ่งสะท้อนความรุนแรงที่น่าสลดใจมากๆ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราต้องมาทำความเข้าใจกับผลกระทบทางร่างกายที่เกิดขึ้นโดยตรงจากแรงกระแทกแบบนี้ นั่นก็คือรอยฟกช้ำนั่นเอง
พอเกิดการทำร้ายร่างกายแบบนี้ขึ้น แน่นอนว่าผลที่ตามมาก็คือการบาดเจ็บ ซึ่งเราจะมาดูกันครับว่าเบื้องหลังรอยช้ำที่เราเห็นกันภายนอกเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
จากเหตุการณ์ความรุนแรงเมื่อสักครู่ เราจะมาเจาะลึกกันที่ผลลัพธ์ทางการแพทย์ที่เกิดขึ้น นั่นก็คือแผลฟกช้ำ ซึ่งมันเป็นบาดแผลที่หลายครั้งเลยนะครับ เรามองไม่เห็นความเสียหายที่แท้จริงจากภายนอกเลย และแผลฟกช้ำเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆ ก็คือการบาดเจ็บที่เกิดจากการกระแทกอย่างรุนแรงนี่แหละครับ คือข้างนอกอาจจะดูไม่มีแผลเปิด ไม่มีเลือดไหลออกมาให้เห็นเลยนะ แต่ข้างในนะครับ เนื้อเยื่อกับหลอดเลือดฝอยเล็ก ๆ มันฉีกขาดไปแล้วทำให้เลือดมันไหลออกมาค้างอยู่ใต้ผิวหนังของเรา จนกลายเป็นรอยสีม่วงๆเขียวๆที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นเอง
เอาละครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การรับมือในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก หลังจากโดนกระแทก เพราะว่าวิธีการดูแลในช่วงเวลานี้จะแตกต่างกับช่วงเวลาหลังจากนั้นแบบคนละเรื่องเลยครับ
ขั้นตอนแรกที่ต้องทำทันทีเลยนะ คือการประคบเย็นครับ จะเป็นผ้าห่อน้ำแข็งเจลแพ็คเย็นๆก็ได้ ความเย็นนี่แหละครับจะเข้าไปช่วยให้หลอดเลือดที่มันฉีกขาดอยู่ข้างในเนี่ยหดตัวลงทำให้เลือดมันหยุดไหลได้เร็วขึ้น ซึ่งก็จะช่วยลดอาการบวม แล้วก็ป้องกันไม่ให้รอยช้ำมันขยายวงกว้างไปมากกว่าเดิม จำตัวเลขนี้ไว้ให้ดีเลยครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือกรอบเวลาที่สำคัญมาก ๆ ที่เราต้องใช้ความเย็นในการปฐมพยาบาลเท่านั้น เพราะหลังจากนี้ไปกลยุทธ์ในการดูแลจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
พอพ้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกไปแล้ว เป้าหมายของเราจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ จากเดิมที่ต้องการจะหยุดเลือด ทีนี้จะกลายเป็นเร่งการฟื้นฟูแทน มาดูกันว่าต้องทำยังไงต่อ
หลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้วนะครับ ทีนี้แหละเราถึงจะเปลี่ยนมาใช้ความร้อนกัน การประคบอุ่นๆ จะเข้าไปช่วยให้หลอดเลือดขยายตัวทำให้การไหลเวียนของเลือดตรงบริเวณนั้นดีขึ้น ซึ่งมันจะช่วยไปสลายลิ่มเลือดที่ค้างอยู่ แล้วก็นำสารอาหารต่างๆ มาซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่เสียหายทำให้อาการบวมและปวดค่อยๆ ดีขึ้นนั่นเองครับ
แต่เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งคิดว่ารอยฟกช้ำเป็นแค่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ นะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่สัญญาณเตือนของอันตรายที่ร้ายแรงกว่าที่ซ่อนอยู่ก็เป็นได้
คือภายใต้รอยช้ำที่เราเห็นเนี่ยอาจจะมีการบาดเจ็บที่รุนแรงกว่าซ่อนอยู่ก็ได้นะ เช่น กระดูกหัก หรือที่น่ากลัวกว่านั้นคือ อวัยวะภายในเสียหาย ซึ่งอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับ ดังนั้นถ้าโดนกระแทกมาอย่างรุนแรง มีอาการปวดมากผิดปกติ หรือมีอาการแปลกๆอย่างอื่นร่วมด้วย ควรรีบไปหาหมอเพื่อตรวจให้แน่ใจจะดีที่สุดครับ
และนี่คือจุดที่คนผิดกันบ่อยที่สุดเลยครับ หลายคนพอโดนกระแทกปุ๊บ รีบคว้ายาหม่องมาทาหรือเอาไข่ต้มร้อนๆมาประคบทันที ซึ่งนั่นยิ่งทำให้อาการแย่ลงนะครับ เพราะความร้อนจะไปขยายหลอดเลือดทำให้เลือดมันยิ่งไหลออกมามากขึ้นไปอีกจำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกต้องเย็นเท่านั้น ส่วนของร้อนๆทั้งหลายเนี่ยเก็บไว้ใช้หลังจากนั้นครับ สุดท้ายนี้เรื่องราวของรอยฟกช้ำก็สอนให้เรารู้ว่า บาดแผลที่เรามองเห็นจากภายนอกเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดเสมอไป และบางครั้งอันตรายที่แท้จริงก็คือสิ่งที่มันซ่อนอยู่ข้างใน และเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านี่แหละครับ